ขอบคุณพระเจ้านะคะ ในค่ำคืนนี้เราก็จะมาอ่านพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันเนาะในพระวจนะของพระเจ้าต่อจากตอนที่แล้วนะคะ หลังจากที่ พระเยซูโดนชี้เป้าโดยยูดาสนะคะ แล้วพระองค์ก็โดนจับกุมไป เมื่อเขาจับ ตัวพระเยซูไปนะคะ ก็มาถึงตอนที่เปโตรนะจะปฏิเสธพระองค์ อย่างไรนะคะ ก็ เดี๋ยวเรามาอ่านด้วยกันเลยนะคะ ว่าตอนที่พระเยซูเคยพูดไว้ในก่อนหน้านี้นะคะว่า วันนี้ก่อนที่ไก่จะขันเนี่ยท่านจะปฏิเสธเราถึงสามครั้งนะคะนั้นพระเยซูพูดไว้เนาะเพราะพระองค์ทรงพยากรณ์ไว้ก่อนเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นเนาะว่าเปโตรจะปฏิเสธพระองค์เพราะตอนนั้นเปโตรบอกพระองค์ว่าแม้ ข้าพระองค์พร้อมที่จะติดตามพระองค์ไปแล้วแม้ว่า ข้าพระองค์จะต้องติดคุกหรือข้าพระองค์จะต้องตายก็ตามอะไรประมาณนี้นะคะพระองค์ก็เลยว่า ก่อนไก่จะขันนะคะคืนนี้ท่านจะปฏิเสธเราถึงสามครั้งเนาะอันนี้ก็จึงมาถึงตอนนั้นพอดีนะคะหลังจากที่เขาจับกุมพระเยซูไปแล้วนะคะ ตอนนั้น มหาปุโรหิตกับทหารรักษาพระวิหารก็จับพระองค์ปักกุมพระองค์ไปที่บ้านปุโรหิตเนาะ แล้วเปโตรนะคะก็สลดสะกดรอยก็ตามไปห่างๆนะที่เราอ่านมานะคะเดี๋ยวเรามาอ่านด้วยกันเลยเนาะเราจะไม่เล่าก่อน พวกเขาจับกุมพระองค์เข้าไปในบ้านของมหาปุโรหิตและเปโตรตามพระองค์ไปห่างๆเมื่อเขาก่อไฟขึ้นที่ กลางลานบ้านแล้ว นั่งลงด้วยกันแล้วเปโตรก็นั่งอยู่ ท่ามกลางพวกเขามีสาวใช้คนหนึ่ง เห็นเปโตรนั่งอยู่ในแสงไฟจึงจ้องมองแล้วพูดว่า คนนี้อยู่กับเขาด้วยแต่เปโตรปฏิเสธว่าหญิงเอ๋ยคนนั้นข้าไม่รู้จักสักครู่หนึ่งก็มีอีกคนหนึ่งเห็นเปโตรจึงพูดว่า เจ้าเป็นคนของพวกเขานั้นด้วยเปโตรจึงกล่าวว่าพ่อหนุ่มเอ๋ยข้าไม่ได้เป็นต่อมาอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงก็มีอีกคนหนึ่งยืนยันอย่างมั่นใจว่า ต้องใช่แน่คนนี้อยู่กับพวกเขาด้วย เพราะเป็นชาวกาลิลี แต่พอเปโตรพูดว่าพ่อหนุ่มยังไม่ทันที่ท่านจะขาดเอ่อยัง ที่ท่านพูดนั้นข้าไม่รู้เรื่อง เมื่อเปโตรกำลังพูดยังไม่ทันขาดคำ ทันใดนั้นไก่ก็ขันองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเดี๋ยวมองดูเปโตรแล้วเปโตร ก็ระลึกถึงคำขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่ตรัสกับเขาว่าวันนี้ก่อนไก่จะขันท่านจะปฏิเสธเราถึงสามครั้งแล้วเปโตรก็ออกไปข้างนอก ร้องไห้ด้วยความทุกข์ใจนะคะ พวกที่คุมพระเยซูและเยาะเย้ยโบยตีพระองค์ และเมื่อพวกเขาเอาผ้าผูกปิดพระเนตรของพระองค์แล้ว พวกเขาก็ถามทำนาทำนายซิว่าเราตบใครตบเจ้า แล้วพวกเขาก็ยังพูดหยาบช้าต่อพระองค์อีกหลายอย่าง พอรุ่งเช้าพวกผู้ใหญ่และพวก หัวผู้ใหญ่ของประชาชนกับพวกหัวหน้าปุโรหิตและพวกธรรมจารย์ก็มา ประชุมกันแล้วเขา เขาพาพระองค์ไปยังสภาของพวกเขาและพูดว่า ถ้าเจ้าเป็นพระคริสต์ก็จงบอก เรา แต่พระองค์ตรัสตอบเขาว่า ถึงเราบอกพวกท่านพวกท่านก็ไม่เชื่อและ ถึงเราถามท่านท่านก็ ไม่ตอบเรา อย่างไรก็ตามดังตั้งแต่นี้ไปบุตรมนุษย์จะนั่งด้านขวาของพระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพ พวกเขาพวกเขาทุกคนจึงถามว่า เจ้าเป็นบุตรของพระเจ้าหรือ พระองค์ตรัสตรัสกับพวกเขาว่า ก็ท่านพูดแล้วว่าเราเป็น พวกเขาจึงพูดว่าเราเป็นเอ่อเรา ต้องเป็นการพยายามเราต้องการพยายามอะไรอีก เพราะว่าเราได้ยินจากปากของเขาเองแล้ว เราต้องพยายามอะไรอีกในเมื่อเราได้ยินจากปากของเขาแล้วนะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะ ในค่ำคืนนี้ที่เราได้อ่านนะ ตั้งแต่ตอนที่เปโตรปฏิเสธพระองค์เนาะ เป็นไปตามดั่งคำที่พระองค์เคย พยากรณ์ไว้ก่อนหน้านี้นะคะ ก่อนที่พระองค์จะโดนก่อนรู้สึกจะก่อนพิธีปัสกานะคะ ก่อนพิธีปัสกาด้วยเนาะ ว่า เพราะว่าหลังจากที่ กินปัสกาแล้วก็ มีการชี้ตัวพระเยซูนะคะ โดย ยูดาสเนาะ อันนี้เล่าซ้ำนะคะ ก็เข้าไปจูบพระองค์เพื่อที่จะให้รู้ว่าคนที่เขาจูบนะคือ เป็นคนที่พวกธรรมจารย์ปุโรหิตต้องจับนะคะ เพราะว่า ในสมัยนั้นก็จะแต่งตัวคล้ายๆกันเนาะ ไม่รู้คนไหนเป็นคนไหน ไม่มีเดาว่านะ ไม่คิดว่า หลังจากนั้นเขาก็คนที่เขาไปจูบก็คือคนนั้นแหละอะไรอย่างนี้นะคะ หลังจากนั้นก็จับกุมพระเยซูไปนะคะ แล้วเปโตรเนี่ยก็ตามไปห่างๆนะ ที่เราถ้าเราอ่านมานี้นะคะ ตามไปห่างๆ พอ เปโตรตามไปห่างๆ เข้าไปอยู่ในลานบ้านของมหาปุโรหิต คือเข้าไปแฝงตัวอยู่ในกลุ่มพวกเขาด้วยนะคะ ก็ นั่งผิงไฟอยู่อะไรประมาณนั้นนะคะ อยู่ในข้างกองไฟแล้วคนใช้ของเขาก็จะมองเห็นว่า เออ เห็นคนนี้อยู่กับเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ย แต่เปโตรก็บอกไม่ใช่ เออ ก็ในภาษาที่เราอ่านก็จะดีหน่อยนึงนะคะ นี่ไม่บอกว่า เออ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เขาก็จะปฏิเสธประมาณนี้นะ คนนั้นไม่ใช่ข้าอะไรประมาณนี้ หลังจากนั้นก็ คนอีกคนหนึ่งก็ทักเขาว่าใช่ วันนั้นเจ้าอยู่กับเขาที่นั่นด้วย ต่อมานะคะ อีกหนึ่งชั่วโมงต่อมานะคะ ก็จะมีคนยืนยันว่าใช่แน่ๆก็ต้องเป็นท่านนั่นแหละที่อยู่กับพวกเขา เพราะท่านเป็น ชาวกาลิลีนะคะ เพราะเขาจะฟังจากสำเนียงการพูดของเปโตรเนาะว่าเขาเป็น คนกาลิลีจะพูดแบบนี้เหมือนบ้านเราที่อยู่หมู่บ้านไหนก็จะพูด สำเนียงอยู่จังหวัด อ่า อำเภอตำบลหรือว่าภูมิภาคไหนก็จะพูดสำเนียงภูมิภาคนั้น ชาวกาลิลีก็จะมีสำเนียงภาษาของพวกเขาเนาะ หลังจากนั้นนะคะ พระองค์ก็ เลี้ยวหลังกลับมามองเปโตรนะคะ <laughs> ออกก่อนไก่จะขันนะคะ พอเขาจะพูดปฏิเสธเป็นครั้งที่สามเนาะ ไก่ก็ขันพอดีนะคะ ไก่ก็ขันพอดี แล้วพระเยซูก็หันหลังกลับมามองเปโตรเนาะ พระองค์รู้โดยตลอดว่าเปโตรก็ตามพระองค์ไปเหมือนกัน แล้วก็ หลังจากที่เปโตร พอพระเยซูหันมาแล้วไก่ขันนี่เปโตรจะนึกขึ้นได้ว่าโอ้ พระองค์เคย เคยพูดเอาไว้นะคะ เคยพยากรณ์เอาไว้ก่อนหน้านี้ว่าเขาเนี่ยก่อน ก่อนพิธีปัสกานั่นแหละ แล้วก็ท่านจะปฏิเสธเราถึงสามครั้งก็เป็นไปตามนั้นนะคะ หลังจากนั้นเขาก็ออกไปข้างนอกแล้วก็ร้องไห้เป็นทุกข์กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคำพูดที่ว่า ข้าจะติดตามพระองค์ไปทุกหนทุกแห่ง แต่วันนี้ ยังไม่ทันถึงไหนเลยนะคะ เปโตรก็ปฏิเสธพระองค์นะคะ หลังจากนั้นเขาก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนาะ อันนี้ที่เราอ่านในวันนี้นะคะ หลังจากนั้นพระองค์ก็เข้าสู่กระบวนการนะคะ สอบสวนโดยพวกธรรมจารย์ปุโรหิตที่ประชุมกันเนาะ ว่าจะแล้วก็นำพระองค์ไปที่สภานะคะ หลังจากนั้นก็จะมีการ ไต่สวนโดยปิลาตในตอนต่อไปนะคะ สำหรับค่ำคืนนี้ก็จะจบแบบนี้เลยนะคะ ก็ ขอบคุณพระเจ้านะคะ นี่ก็เป็นเหตุการณ์นะคะ ที่เราก็ ฟังที่เทศนาในโบสถ์แล้วก็ที่เราอ่านกันเองมานะ เป็นเป็นตอนที่แบบโดดเด่นในลูกานะคะ ที่เราจำได้เนาะ จำค่อนข้างได้ เป็นขั้นเป็นตอนพอสมควรนะคะ อาจจะไม่เหมือนที่อ่านเลยทีเดียวบางครั้งเราก็ จะลัดซอกลัดมุมบ้างบางจุดบางตอนนะคะ นี่ก็เป็นเนื้อหาก็ขอพระเจ้าให้เราจดจำได้นะคะ ขั้นตอนต่างๆ เพื่อที่เราจะได้ เล่าอย่างถูกต้องนะคะ และก็เป็นพยานนะคะ ทุกคำที่เราอ่านนะก็จะ สามารถหนุนใจเราเองได้ในบางช่วงบางตอนนะคะ ใน ใน ในสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะว่าชีวิตของพวกเราเนี่ยมีหลายๆครั้ง เราก็เป็นแบบนั้นเลยนะคะ ก็ที่บอกว่าจะรักจะซื่อสัตย์บางครั้งก็มันทำไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะคะ มันก็จะชั่วคราวก็จะลืมเนาะ พอเกิดการบีบคั้นการการทดลองนะ เหมือนอย่างที่เราพูดเมื่อคืนเมื่อเกิดการทดลองเกิดขึ้นปุ๊บ เนาะ ก็ก็ไม่ผ่านอย่างนี้นะคะ อย่างเปโตรวันนี้ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ แล้วก็เพราะว่าเหตุ ตอนนั้นทุกคนคงจะกลัวนะคะ จะมีตอนที่เราอ่านที่แบบ แล้วลูกศิษย์ของพระองค์ก็จะ หายไปหมดเลยนะคะ มีเพียงเปโตรเนาะที่เดินตามไป เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปอ่านต่อในวันพรุ่งนี้นะคะ ว่าจะมีใครที่ตามไปอีกเนาะ เพราะว่าหลังจากนั้น คือตอนแรกที่พระเยซูโดนจับนี่ ลูกศิษย์ของพระองค์นะคะ สาวกของพระองค์สิบสองคนนี้กระจายเลยนะคะ พี่น้องนะ เท่าที่เราอ่านมีมีจำได้คร่าวๆว่าจะเป็นแบบนี้นะคะ แต่เดี๋ยวเราไปดูตอนต่อไปที่เราจะอ่านนะคะ ว่าจะเป็นอย่างนั้นไหมเนาะ ในตอนต่อไปก็พระองค์ก็ไปที่สภานะคะ ที่เขาจะไต่สวนพระองค์ แล้วก็มี ตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามเอาตอนต่อไปเนาะ ขอพระคุณพระเจ้าในค่ำคืนนี้ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ